สวัสดีครับผม อันนี้ผมจะถ่ายนะครับผม อันนี้ ถนนสองสี่ช่วง แยก อัน บ้านจานไป อำเภอเดชอุดมนะครับผม จากนี่ไปเดชก็ประมาณห้าสิบกิโลครับผมน้ำยืนเนี่ย จำอะไรเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหพี่น้องครับผม ถนนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เสร็จสมบูรณ์พร้อมครับ โอ้โห นี่แหละครับผม อันนี้เป็นถนนสองสี่นะครับผม ที่จุดเริ่มต้นมาจากพุ่นนะครับ ทางโคราชนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เป็นถนน สี่เลนแล้วครับผมเนาะ นี่คืออะไร ลงยางเหรอ โอ้ถนนโล่งขนาดครับผม เส้นนี้ถ้าไปอุบลนะเก้าสิบกิโลนะครับพี่น้องครับผม ถ้าไปอัน อันอันนั้นก็ประมาณ น้ำยืนไอ เดชอุดมเนี่ยก็ประมาณห้าสิบกิโลครับผม บรรยากาศทางในเซเบิงนะครับผม งามบ่ครับผม นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำห้วยขยูงครับผม นี่ไม่ช่วงนี้เขาเป็นอำเภอเบญจลักษ์นะครับผม ที่ต่อจากเมื่อกี้เป็นอำเภอกันทรลักษ์เนี่ยเขาเขตเบญจลักษ์นะครับผม เบญจลักษ์ตำแหน่งที่บอก ผมโมโหนะครับว่ามันอันนี้เป็นเป็นเขตของอำเภออันเบญจลักษ์นะครับผมเนาะ นี่ครับบ้านกุดสมิงครับผม ด่านแรกที่เขามานะครับ จากอำเภอ เบญจลักษ์นะเขตเบญจลักษ์เนี่ยเขาเส้นสองสี่เนี่ยจะเจอหมู่บ้านเนี่ยนำแรกครับผม โอ้งามครับผม วัดป่ากุดสมิงครับผม อันนี้เป็น อันนั้นครับผม อัน สองสี่นะครับผม เบิ่งกันยาวๆครับพี่น้องครับผม เส้นสองสี่นะครับ แม่น้ำห้วยสางครับผม สาวเฮ็ดงามขนาดครับเส้นนี้ครับผมอุดมสมอันนั้นแหละครับผมบ่ ขับรถปลอดภัยแล้วครับผม กาซีบอนั่นหลายนะครับผมนะ อาซีบทายฮอดอันอำเภอเดชนะครับพี่น้องครับผมก็ อาซีไปแบบ ระยะสั้นๆเอาก่อนนะครับผมเนาะ เพราะว่า เอ็ดมินก็ว่ามันอยู่ไกลบ้านนะครับผมช่วงแรงพร้อมก็เลย อันมีอันนั้นนิดนึงนะครับ ก็จะให้ชมบรรยากาศแบบ พอหามหอมปากหอมคอนะครับผม บ้านหนองว่านะครับผมนี่ครับผม เลี้ยวซ้ายเข้าไปมันเป็นบ้านหนองว่านะครับผม อันนี้ผมก็สิว่ามารีวิวเส้นทางต่างจังหวัดให้ฟังให้ไปฟังให้เบิ่งนะครับผมโอ้เว้าถึงเว้าผิดครับพี่น้อง สงสัยตื่นข่าวหรือตื่นเต้นหยังสักอย่างนั่นล่ะ <laughs> เห็นบ่ครับผม เส้นนี้นะครับ โอ้งามครับผมถนนสองสี่เนี่ยครับผม เพราะว่าสองสี่แต่ก่อนนั่นเป็น สองเลนนะครับผมมานะเป็นเลนสวนทะแลนที่รถติดแห้งครับผม แต่อันนี้เฮาอั่นมาถ่ายคลิปหรือถ่ายหยังก็แล่นแบบ ธรรมดาได้นะครับผม
ในนี่กิโลตั้งแต่เดือน
สี่สิบกว่ากิโล จากจากนี้ไปประมาณสี่สิบกว่ากิโลครับผมพี่น้อง สิไปฮอดเดชนะครับผมแต่ผมก็บ่ได้พาพี่น้องไปฮอดนะครับผม เพราะว่าจั่งใดเดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะครับผมเนาะก็คือสิพาไปฮอดเดชอุดมอยู่ครับผมแต่ช่วงนี้ก็ สิให้เบิ่งประมาณ สั้นๆก่อนแล้วครับผม ก็ สิบ่อันเกินไปนะ นี่บ้านแพ็คคือกันนะครับผม แพ็คเบญจลักษณ์นะครับผมบ่แม่นอันนั้นนะครับ อันนั้นที่เคยไปถ่ายเนี่ยเป็นบ้านโนนแพ็คนะครับผมตัวนี้ก็เป็นบ้านแพ็คครับผม บ้านบัวใหญ่นะครับผม นี่ผมสิอ่านบ้านให้ฟังทุกบ้านแหละถ้ามันผ่านบ้านใดบ่ได้อ่านก็ขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> ก็บ่ได้แล่นรถไวนะครับผมนะก็คือ ให้เบิ่งบรรยากาศช้าๆไปเนิบๆไปนะครับผมนะ อ่าสิบ่ได้ไปอันนี้อันกลับรถหมู่นี้นะครับพี่น้องครับผม ว้าว ไปได้เลยตัว นี่ครับพี่น้อง โอ้แดด ย้อนแสงเลยครับพี่น้องครับผม อันนี้ผมเลี้ยวกลับแล้วนะครับผมนะ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ด้วยครับผม ครับสวัสดีครับผม